สวัสดีค่ะทุกคน Nui SoulStar Tarot เก้าหนึ่งสี่เจ็ด กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะทาง YouTube อย่างที่บอกว่า การมีช่องทาง YouTube มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งของเราเนาะ แล้วก็ขอบคุณผู้ที่ยังคงติดตามช่องเราอยู่เลข สามสิบสี่ คน แม้ว่าจะเป็นเลขที่น้อย แต่สำหรับเราผู้ที่อยู่ใน เส้นทางของการพัฒนาตัวเองทางด้านจิตวิญญาณ การมีเลข สาม กับเลข สี่ มันเป็น vibration เป็นพลังงานที่ดีสำหรับเรามาก มันเป็นพลังงาน เป็นพลังงานหยินและหยาง เป็นพลังงานของ The Empress กับ The Emperor ค่ะ ขอบคุณ สามสิบสี่ คนที่ยังคงติดตาม แล้วก็ขอบคุณ เอ่อ หลายๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปเรา เรายังคงทำคลิปไปเรื่อยๆ ยังไม่ตกผลึกว่าจะเป็นสไตล์ไหน เป็นแบบไหนที่ชัดเจนกับตัวเอง แค่รู้ว่ามีความสุขทุกครั้งที่ได้มาอัดคลิปค่ะ ที่มาของคลิปในวันนี้ มาจาก เอ่อ ไปฟังในคอร์สของ สายจิตวิทยามา แล้วก็เขาพูดถึงความฝันค่ะ ก็เลยเป็นที่มาว่าในวันนี้ ทุกครั้งที่เวลาคนเราฝันนะคะ มันมี มันมีความรู้สึกเชื่อมโยงกับในเรื่องของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกประสบการณ์ต่างๆ ที่ ที่คุณเจอมาในแต่ละวันในคลิปที่ดูเขาแนะนำว่าถ้าคุณมีความฝัน คุณฝันอะไร ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วขอให้คุณจด พยายามจดในรายละเอียดที่คุณจำได้มากที่สุดนะคะ แล้วทุกครั้งที่เวลาคุณฝันและถ้าเกิดคุณจดบันทึกไปเรื่อยๆวันหนึ่ง คุณจะได้ทราย คุณจะได้คำตอบว่าความฝันนั้นมันบ่งบอกอะไร อะไรที่มันมีผลกระทบกับความรู้สึกของคุณ มันจะสามารถบอก บอกสิ่งที่มันเข้ามาเกี่ยวพันหรือมีผลกับ feeling อารมณ์ความรู้สึกของคุณได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าถ้าคุณผ่านมาเจอคลิปเรา แล้วก็บังเอิญถ้าคุณฝันในช่วงนั้นพอดี เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า ไพ่ฮิวใจหนึ่งใบที่ออกเราเลือกได้มาแล้ว เป็นใบนี้ค่ะ คุณดูรูปหน้าไพ่ใบนี้ ไม่แน่ใจว่ารูปใบนี้มันจะมีเกี่ยวข้องอะไรกับสีสันความฝันของคุณไหม Dream Journey คุณดูรูปไพ่ Oracle อันนี้แล้วคุณรู้สึกยังไง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดเป็นไพ่ Oracle เราจะไม่อธิบายนะคะ เราจะให้ทุกคนตีความกันเอง คลิปนี้ Power of Love Power of You เกี่ยวข้องกับความฝันค่ะ Dream Journey ถ้าในห่วงช่วงเวลาก่อนหน้านี้ ก่อนที่คุณจะมาเจอคลิปเรา คุณมีความฝัน แล้วในรูปที่คุณเห็นเป็นรูปฉากเป็นสีเขียว แล้วก็มีเป็นน้องปลา feeling อารมณ์ความรู้สึกแบบนี้ คุณรู้สึกยังไง มันมีอะไรที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับความฝันของคุณบ้างไหม ให้เวลาตัวคุณเองสักครู่หนึ่งค่ะ การเดินทางของความฝัน Night Dream มันมีนัยยะที่แอบซ่อนถึงอารมณ์ความรู้สึกประสบการณ์สิ่งที่ตกค้างอยู่ในใจของคนเราได้เสมอค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่าจากไพ่ Oracle ใบนั้น Dream Journey ของผู้ที่ผ่านมาเจอคลิปช่อง Nui Star Tarot เก้าหนึ่งสี่เจ็ด ในวันนี้เราอัดคลิปวันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายนค่ะ Dream Journey ใบที่สองที่เป็นทาโร่ เดี๋ยวต้องเบลอเนาะ มันมากับไพ่ The Lover ค่ะ หมายเลขหกค่ะ ในความฝัน Feeling อารมณ์ความรู้สึกเรื่องราวต่างๆของคุณ มันเกี่ยวข้องกับ The Lover The Lover มากับเลขหก เลขหกเป็นเลขของ การมี ช้อย การมีตัวเลือก เมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวิตคุณมีโอกาสเลือก มันดีกว่าค่ะ ในห่วงช่วงเวลานี้ The Lover ความฝันของคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ก็ได้ค่ะ เป็นความรักความสัมพันธ์บอกแล้วว่าเลขหกเป็นเลขของ give and take เป็นความรักไร้เงื่อนไข คุณ เชื่อมโยงกับความรักความผูกพันที่มีกับใครหรือเปล่า อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับในแง่มุมของความรักแบบในมุมของหนุ่มสาวต่างๆ แต่เป็นความรักแบบไร้เงื่อนไขก็ได้ค่ะ คุณรักใครไร้เงื่อนไขแบบไหน มันเป็นความรักความสัมพันธ์ เป็นเรื่องของ การมีโอกาสได้เลือก เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่า Dream Journey จะบอกอะไรกับคุณใน ในครั้งนี้ไม่ว่าคุณผ่านมาเจอคลิปเราในวันไหน มันอาจจะเกี่ยวข้องกับความฝันของคุณในห้วงช่วงเวลานั้น เรามาดูกันต่ออีกว่าจาก The Lover แล้ว จักรวาลจะบอกอะไรกับคุณอีกใบต่อมาที่คุณได้ จากหกถ้วย เอาไม่ใช่จากหกถ้วยจาก The Lover จากเลขหกคุณได้สามถ้วยค่ะ ในความฝันของคุณถ้าเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์การที่คุณมีโอกาสเลือก ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นความรักที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะ คุณทำงานด้วยใช้พลังของ The Lover Teamwork ต่างๆของคุณ อะไรก็ตามที่คุณทำด้วยความรัก จะเป็นความรักความผูกพันไปในเรื่องของการทำงาน แล้วคุณมากับสามถ้วย นั่นแปลว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ มันจะประสบความสำเร็จ มันจะดำเนินไปได้ด้วยดีค่ะ สามถ้วยคือในเรื่องของการเฉลิมฉลอง แฮปปี้ มีความสุขค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่า Dream Journey จักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณอีก ถ้าเป็นในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณรอใครอยู่ จะมีอัศวินถือไม้ค่ะ จะมี คนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณ เขาอาจจะเข้ามาหยิบยื่นโอกาส ความรักความสัมพันธ์โอกาสที่ดีให้กับคุณ เขาอาจจะมีงานแต่มีงานใหม่มาเป็นช้อยให้กับคุณให้คุณได้เลือก หรือความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะลงตัวกับโอกาสที่คุณได้เจอมิตรภาพความรู้สึกดีๆ ความผูกพันดีๆ ที่มาพร้อมกับงาน คุณอาจจะเปลี่ยนที่ทำงานใหม่ ย้ายงานใหม่ แล้วได้ไปเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อใจ คุณอาจจะเป็นคนที่โชคดีทั้ง Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love ก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นความฝันของคุณเริ่มต้นมาเรารู้สึกว่ามันเป็นทรายสัญญาณที่ดีมากนะคะ ใน Dream Journey ของคุณ เดี๋ยวเราจะเปิดทั้งหมด ห้า ใบ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ดูซิว่าไพ่จะเล่าเรื่องราวความฝันอะไร โอ้ คุณดีมากเลยนะ คุณดูนะ คุณมากับเลขสามอีกแล้วอะ อันนี้อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะจ๊ะ คุณได้ The Lover The Lover สามถ้วย อัศวินไม้ แล้วก็สามเหรียญ ถ้าเลขสามในศาสตร์ของ Numerology ตัวเลขเลขสามคือการขยับขยาย การทำงานเป็นทีม ทีมเวิร์ก สามถ้วย คุณทำอะไรอยู่ คุณประสบความสำเร็จแน่นอน ความรักความสัมพันธ์จะมีคนหยิบยื่นทั้งงาน คุณ Lucky in Game Lucky in Love งานที่คุณทำอยู่ ถ้าคุณทำกับคนที่มี passion ทำงานกับคนที่มีความรักความสัมพันธ์ ทีมเวิร์ก คุณดี งานโปรเจกต์ที่คุณทำอยู่จะเป็นที่เขาเรียกอะไรนะ จะประสบความสำเร็จ คุณจะสามารถสื่อสารหรือว่าขยับขยายโปรโมทงานที่คุณทำอยู่เนี่ยไปสู่ สังคมไปสู่โลกออนไลน์ในวงกว้างได้ คุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรด้วยพลังของ The Lover มันจะทำให้สิ่งที่คุณทำอยู่ประสบความสำเร็จเหมือน สปอตไลท์ไฟทุกดวงส่องมาที่คุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณได้ทั้งสามถ้วยและสามเหรียญ เลขสามคือพลังงานของทีมเวิร์ก การทำงานที่ดี พลังงานของครีเอทีฟ ความคิดสร้างสรรค์ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Dream Journey ของคุณมาแบบแนวโน้มที่ดีมากๆนะคะ Dream Journey ของคุณอีกหนึ่งใบ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมาแล้วคุณมีโอกาสต่างๆ สิ่งที่ไพ่ออกมาบอกใบที่ห้าก็คือหนึ่งให้คุณ balance เรื่องราวต่างๆให้ได้ อาจจะเป็นถ้ามันเป็นโปรเจกต์ในแง่มุมของการทำงาน ถ้ามีเรื่องของการทำงานมีหุ้นส่วน คุณต้อง balance ในเรื่องของ budget การลงทุนให้ได้ค่ะ นั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ สิ่งที่คุณทำอยู่มันจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ แล้วก็จะเป็นมิตรภาพความรักความสัมพันธ์ที่ดี ขอให้คุณ balance เรื่องราวต่างๆ โดยเฉพาะในแง่มุมของความรักการลงทุนต่างๆเนี่ย ขอให้คุณ balance สมดุลในนั้นให้ได้ แล้วชีวิตของคุณมันก็จะ เขาเลยนะ ความรักความสัมพันธ์งานที่คุณทำอยู่เนี่ยมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี คุณจะ lucky in game คุณจะ lucky in love แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับ Dream Journey ในคลิปวันนี้หน่วย Star Tarot เก้าหนึ่งสี่เจ็ด ก็มาเพียงสั้นๆ แค่อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนให้คุณลองสังเกตความฝันของตัวคุณเองที่ผ่านเข้ามาในแต่ละคืนนะคะ ถ้าคุณตื่นมาแล้วคุณจำได้ ขอให้คุณจดเรื่องราวความฝันของตัวเองทรายสัญญาณต่างๆที่คุณเห็นเมื่อวันหนึ่งมันถึงเวลาแล้วคุณอาจจะได้คำตอบว่าความฝันของคุณมันมีนัยยะ มันมีอะไรที่แอบซ่อนอยู่ในความรู้สึกในความฝันนั้นบ้างสำหรับคลิปแรก Dream Journey ความฝันของคุณเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ คุณจะโชคดีในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ คุณจะ Lucky in Game คุณจะ Lucky in Love ค่ะ สิ่งที่คุณทำอยู่ขอให้คุณ balance สมดุลให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ budget การงานการลงทุน ถ้าคุณ balance สมดุลให้ได้ทั้งเรื่องของเงิน อารมณ์ความรู้สึก คุณ balance ได้ชีวิตของคุณเป้าหมายของคุณสิ่งที่คุณทำอยู่ความรักความสัมพันธ์ คุณจะ happy โดยตลอดคุณจะ lucky in game และ lucky in love ค่ะ จนกว่าเราจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดติดตามช่อง Nui Star Tarot เก้าหนึ่งสี่เจ็ด ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ บุยบุย